ขนาดไม่แพ้เลย บวมเต็มมือ นั่นแหละ
ต่อไปที่บอกพี่เขาผลิตมา
อ๋อค่ะ
น้องๆเปิดอันนี้ให้หน่อยได้ไหม
เปิดผ้าใบ
เปิดผ้าใบเดี๋ยวให้
ชอบมาก
ครับ พอดีอาหาร
มาก
สองมันขาดแคลน
รถอะมันขึ้นไม่ไหวด้วย
นี่สองคันนะ
สองคันไหนคะ
สองคัน
น่าจะหมดอยู่ครับ
สองคัน
สองคันนี้เหรอ
ครับครับ
ใช่
ตันห้าแล้วที่เหลือล่ะคะไปโรงพยาบาลสนาม
โรงพยาบาลสนามเดี๋ยวเขาจะมารับที่อีกทีหนึ่ง
อยาก
เอาใหญ่มาแล้วน้องคัดไว้ให้3ลูกเลย
ท่านลอง20 ลูก
ลองแกขอไว้3
ไม่เป็นไรต่อค่ะ อันนี้จะให้ ตอร์ปิโดสัญญามั่งก็ได้ นะคะ ได้ค่ะ ได้งั้นเดี๋ยวโทรตาม ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ยาวเหรอโรงพยาบาลสนามใช่ไหมไปโรงพยาบาลสนามที่ไหน
วาสนาที่ไหนได้
อ๋อที่วังยาวเลยใช่ไหมโอเคโอเค
ได้ค่ะ